สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นปืน K14 นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอมาอยากให้ผมเล่นสไนเปอร์กระบอกนี้นะเป็นปืนสไนเปอร์กระบอกแรกที่ผมไม่เคยเล่นนะปืนนี้คือผมไม่เคยเล่นจริงปืนนี้เล่นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นสไนเปอร์ขำๆละกันนะครับผมไม่ต้องคาดหวังระดับหนึ่งนะแต่ว่าผมก็จะทำให้เต็มที่ปะเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นซิงเกิลขำๆโชว์ไก่ให้เพื่อนๆดูนะครับ มาก็เข้าในเกมเฮ้ยมีคนมา เก็บไป1 kill ครับผมไปวิ่งหาคนต่อไปครับผม หน้าโกดังเหมือนมีเก็บไป1ครับ ตัวที่2ได้ไหมตัวที่3ได้ไหม โอ้มีดฟันอย่างเดียวเฮ้ยใส่ลูกก่อนแป๊บหนึ่งไม่ใส่ดีกว่านี่ยิงเน้นๆเลยนะเพื่อนๆนะ ไปเราไปตั้งหลักใส่กระสุนก่อนนั้นเพื่อนนะ เราใส่กระสุนเสร็จนะครับผมเพื่อนปืนนี้มันชักเร็วมากเลยนะมันชักโคตรเร็วเลยเพื่อนเฮ้ยเขากำลังนัวกันเลยตรงนี้ยิงไม่ตายปะ ยิงไม่ตายเหรอหลังหัก กดไปอีกครับผมวิ่งเฉยปะ มันไม่โดนแหละมันเลยวิ่งเฉยครับผม <laughs> ยังไงคนนี้จะมีดผมอีกแล้วจะมีดผมอีกใช่ไหม วิ่งหนีก่อนหลังสองทาง อ๋อหอเรียบร้อยครับผม มาเกิดสักไกลเลย ลมไปหนึ่งนัดครับผม กดเน้นๆดิโอ้โหไม่ตายโอ้แต่งตึกเกิน ไปวิ่ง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 หนีครับผมไป เราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปดีกว่า หาวิ่งในโกดังดีกว่ากระสุนเหลือ2นัดตอนนี้ หน้าแคบมีไหม ที่ประจำตรงนี้นี่ไงเก็บไป1ครับผมด้านซ้ายมือเก็บไป2ครับผมเพื่อนๆไป ไอ้ปืนนี้มันแรงดีว่ะ ปืนนี้ผมเล่นครั้งแรกในชีวิตนะเพื่อนเนี่ยผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะปืนนี้ เพิ่งซื้อมาก็บวกแล้วก็มาเล่นเลยนะจับมาเล่นเลย กดไปครับผมลมครับผมกดไปกลางตัวเน้นๆเก็บ2ครับผมเพื่อนๆ ไปมีคนอยู่แคบ เล็งรอผมเหรอกระสุนเหลือ1นัดได้เหมือนกันกระสุนเฮ้ยกระสุนหมดแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงดูเขาจะมีดฟันผม ผมมีลางสังหรณ์นี่ไงจริงๆผมไม่ตายครับผม พลาดแล้วอย่างเงี้ย มีคนยิงผมปะเลือดเหลือ50ตรงไหนวะ โอ้ไม่โดนโอ้โหยิงโคตรลมเลยเพื่อน มา เฮ้ยไม่ตาย โอ้ โอ้โหไม่ตาย2ตัวเลยเพื่อนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยยิงกลางตัว2ตัว ตัว0 บาทเนี่ยผมยิ่งชอบผมห้าวเลยนะใครเล่นซิงเกิลตัว0 บาทเนี่ยผมวิ่งใส่เลยผมบอกจริง คือแบบโคตรชอบอะตัว0 บาทอะยังไงก็ยิงตาย 100% นะนัดแรกนะนัดเดียวอะเพื่อน ผมบอกเลยอย่าหาทำนะแต่งตัว0 บาทนี่เรียบร้อยครับผมเก็บเป็น1 kill ครับผม ออกมาดิเรียบร้อยครับผมพอโผล่หน้ามาผมเรียบร้อยเลย โอ้เกิดสักไกลเลยปะ ต้องวิ่งหานะเพราะว่าคนมันน้อยตอนนี้เพื่อนๆลมไปอีกเหมือนเดิม นัดนี้ไม่ลมแน่นอน ขอ2ได้ไหมเรียบร้อยผมเหมือนสั่งได้เลยอะ ในโกมีสักตัวไหมโอ้โหที่ประจำเลยเพื่อนนะลอยหลังอะ วิ่งเข้าโกลังลอยหลังตลอดกดเน้นๆ ไม่ตายจริงเหรอเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเชื่อป่ะยิงไม่ตายได้ไงเมื่อกี้ หัวแตกหัวแตกคุณไม่เห็นผมจริง โกดังต้องมีแล้วเนี่ยเห็นไหม หัวแตกครับผมสะบัดเมาส์ยิงนะเมื่อกี้เนี่ย มันฟุกกันเพื่อนฟุกได้ฟุกได้ ไป หาผู้โชคดีกันต่อไปนะครับผม มาเล่นกับผมได้นะใครที่อยากเล่นนะครับผมผมลงทีมแคนทุกวันนะสนุกสนุกขำๆ กับเพื่อนๆในแคนนะสมัครเข้ามาได้นะครับผมเปิดสาธารณะ โอ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยกระสุนหมดเฉยๆหรอกนะ เฮ้ยมีตัว0 บาทอีกแล้วป่ะเห็นแล้วมันห้าวเห็นแล้วมันคึกเพื่อนตัว0 บาทเนี่ย เห็นแล้วใจมันคึก ไม่แต่งตัวเนี่ยผมโคตรชอบนะเรียบร้อยห้าวเกินเมื่อกี้ มีไหมด้านขวามือ ไม่มีครับผม ไปหน้าคอมเลยแล้วกันมันได้ยินเสียงในคอมนี่ไง เก็บไปโอ้โหนัดเดียวตายครับผม ยิงไม่โดนครับผม ต้องหัวแตกเฮ้ยโดนนั่นน่ะไม่ใช่ไม่โดนโดนอยู่ไหม โอ้โห อย่างนี้ก็ยอมตายเลยผม เพื่อนข้างหลังเพื่อน เห็นผมไหม เห็นผมไหมเพื่อนฮัลโหลเห็นผมไหมเนี่ยแตกครับผม กระสุนระเบิดนัดนึงโอ้โหลมจัด ถ้ายิงลมก็ตายเองนะครับผมตามสเต็ป มันอยู่ไหนเอ่ยหน้าคอมหน้าโกนี่ไงไม่ตาย วิ่งเฉยเฮ้ยมันวิ่งเฉยว่า ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ตายเหมือนกัน ไม่ตายเหรอฮะ แบบนี้ลมเลยยอมตายนะผมอย่างนี้ยอมตายเลยโอ้โห เกิดอย่างนี้ผมก็ยอมตายที่ใส่กระสุนอยู่นะ ด้านซ้ายมือต้องมีแล้ว หน้าคอมใช่ไหม เห็นผมไหมเพื่อนกลับมาก่อนนะเหรอ วิ่งหาเลยแล้วกันเพื่อนนี่ไงตัว0 บาทแล้วว่ะเห็นแล้วมันคึกเห็นแล้วมันคึกเห็นแล้วมันคึก เก็บ2เลยว่ะ อย่าหาทำนะผมเล่น sniper ไม่แต่งตัวเนี่ยผมชอบ มีสักตัวเกิดไหมไม่มีครับผมไป โอ้โหเรียบร้อยเลย ขนาดผมยิงหัวเน้นๆเนี่ยเมื่อกี้ไม่ตายแต่งเหมือนจะถึกเหรอแต่ไม่ถึกว่ะเฮ้ย โอ้ผมเหลือเชื่อเพื่อนเมื่อกี้ เพื่อนเห็นไหมแต่งเหมือนจะถึกนะแต่ไม่ถึก ยิงไม่ตายเนี่ยถึกจริงอันนี้โอ้โห มีดฟันเลยไม่เอาดีกว่า ผมขอวิ่งออกมาวิ่งออกมาเร็วออกมา ผมรู้ว่าคุณจะมีดฟันผมไม่ได้กินผมหรอกเห็นผมยศน้อยอย่างงี้ก็จะโอ้โหเว้ย เกิน ยิงลมครับผม ไหนอยู่ไหนเอ่ยผู้โชคดีผมอยู่ไหน ออกมาครับเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอต้อง2 นัดใช่ไหมก็สวยตัวสุดมาแล้วเพื่อนเห็นแล้วมันคึกเห็นแล้วมันคึกอะไรเนี่ยโดดอะไรเนี่ย โดดผ่านผมมาโอ้โหหลังมานะทำไมหลังไม่มาเนี่ยเรียบร้อยนี่ นั่นไหนด้านขวามือนี่ไงหัวแตกหัวแตกออกมาดิโอ้โหตายครับผม เห็นแต่ตีนเสือนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนเนื้อนัดเดียวจอด โอ้โหหลังข้างโกนะเพื่อนเนี่ยยังได้อันดับหนึ่งนะตอนนี้ ทำเต็มที่แล้วเพื่อนนะก็เล่นเต็มที่ที่สุดละก็ยังได้อันดับหนึ่งอยู่ก็ ตัว0 บาทแล้วเพื่อนเห็นแล้วมันคึก บอกแล้วเห็นแล้วมันคึกครับผมตัวโอ้โห โอ้โหสไลด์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  เฮ้ย เฮ้ย ลมครับผมฮะ โอ้โหลมจับแล้วตอนนี้ กลางหลังเลยต้อง2นัดว่ะคนนี้มัน ถ้ายิงใกล้ๆมันถึกมากนะเพื่อนนะเฮ้ยเพื่อนเห็นผมไหมโลโลโลกลับมากลับมา ข้างหลังเพื่อนฮัลโหล โอ้โหไม่ตาย วิ่งเฉยคนนี้มันแต่งถึกจริงนะ แต่งถึกเหลือนะต้อง2นัดใช่ไหมเก็บไปครับผมเรียบร้อยครับผมก็ได้อันดับ1นะครับผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับอยากให้ดูขำนะครับ